สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวไม้ลีนิง2ไม้นะครับ ก็จะเป็นไม้ที่ค่อนข้างได้รับความนิยมนะครับ ค่อนข้าง popular เลย 2 ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว Axforce 90New นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว 5U นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวที่เห็นบ่อยมากคือ Halbertech 9000 นะครับ คือเจอทุกที่ครับ ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็จะต้องมีคนเล่น 2 ตัวเนี้ย Halbertech 9000 กับ Axforce 90 เนี่ยเห็นบ่อยมากครับ เป็นไม้ยอดนิยมขายดิบขายดีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตมาเล่าให้ฟังว่าผมเอาไปใช้แล้วรู้สึกยังไงเปรียบเทียบกันเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าอันนี้คือผมก็ซื้อมาใช้เองทั้ง2ไม้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นบางท่านก็อาจจะรู้สึกคล้ายผม feel คล้ายผมหรือบางท่านที่อาจจะรู้สึกว่าไม่เหมือนกันเลย ไม่ได้รู้สึกเหมือนผมเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะใช้วิธี เอาไม้2อันเนี่ยมาเปรียบเทียบกันหรือ 2 อันหรือ 3 อันขึ้นไปนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยตัวแปรที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงก็คือตัวผมเองอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ที่หายไปนานหน่อยก็คือมันต้องเอาไม้ไปตีสักพักนึงนะครับ ถึงจะจับ feel มันได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมก็จะมาเข้าเรื่องเลยนะครับ ก็ ผมขอเริ่มจากตัว Axforce 90New ก่อนละกันนะครับ ก็ คือตัวเนี้ยตาม step มันอะคือไม้สายบุกก็คือบุกจ๋าๆเลยนะครับ ถึงแม้เขาจะพยายามทำเป็นแบบ เนี่ยมีเป็นรูปสายฟ้าใช่ไหมครับ ให้มันรู้สึกว่าหน้าไม้ไวหรืออะไรก็ตามเนี่ย ผมอยากจะบอกว่า Axforce 90New เนี่ยสำหรับผมไม่ใช่ไม้ที่ตีง่ายเลยนะครับ เป็นไม้ที่ตีค่อนข้างยาก คือส่วนตัวผมนะครับ ผมจะรู้สึกว่าไม้ที่ performance ดีเนี่ยมันจะไม่ใช่ไม้ตีง่าย ส่วนไม้ที่ตีง่ายเนี่ยก็จะไม่ใช่ไม้ที่ performance ดีนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวเลยนะครับ หลังจากที่ใช้มาหลายๆไม้ ซึ่งเจ้าตัว Axforce 90New เนี่ยคือยืนยันเลยว่ามันเป็นไม้ที่ performance ดีนะครับ แต่มันไม่ใช่ไม้ที่ตีง่ายเลยนะครับ ที่ผมพูดไปในคลิปแรกเลยอะว่ามันเป็นไม้ที่ทำให้ผมตีแป๊กค่อนข้างบ่อยเนี่ย คือคำว่าตีแป๊กของผมนี่ไม่ได้หมายความว่าแบบแป๊กแล้วลูกมันตกข้างหน้าหรือแป๊กแล้วลูกไม่ไปเลยนะครับคำว่าแป๊กนี่คือเหมือนโดนไม่เต็มหน้าไม้อะครับ เพราะว่าเท่าที่ผมใช้มาเนี่ยผมรู้สึกว่า เจ้าตัว Axforce 90 เนี่ย sweet spot มันแคบมากเลยนะครับ แคบค่อนข้างแคบมากๆเลย แล้วบวกกับ การที่เขาทำหน้าไม้ที่เป็น frame ค่อนข้างแคบกว่าปกติครับ ถ้าเทียบกับ Halbertech เนี่ย ตัว Axforce หน้าไม้มันจะเป็นไข่มันจะรีเข้ามานิดนึงนะครับทำให้ตัว sweet spot ของไม้เนี่ย ค่อนข้างแคบมากนะครับ เพราะฉะนั้นพอที่ sweet spot มันแคบมากเนี่ย การแม่นลูกคือการเราตีแล้วแม่นลูกเนี่ยมันสำคัญมากเลยนะครับ คือไม้ Axforce 90New เนี่ยเป็นไม้ที่สำหรับผมถ้าใช้อะต้องเป็นไม้ที่ใช้แล้วห้ามเปลี่ยนเลย อย่างสมมุติว่าวันนี้ใช้ไม้นี้อยู่แล้วจะเปลี่ยนมาใช้ Axforce 90New เนี่ยปัญหาจะเกิดเลยครับ เช่นตีแป๊กไม่ค่อยโดนนะครับ เพราะฉะนั้น อันเนี้ย feel ที่1นะครับ อันนี้ผมเริ่มจาก Axforce ก่อน ส่วน feel ที่2สำหรับ Axforce 90New เนี่ยตัวเนี้ยต่อให้เป็น 5U แล้วก็ตามนะครับ ผมรู้สึกว่า มันเป็นไม้ที่หัวหน่วง พอสมควรอ่ะคือหน่วงใช้คำว่าหน่วงมากเลยนะครับ เพราะว่า เวลาผมยืนสมมุติว่าผมยืนถือไม้เนี่ยต่อให้มันเป็น 5U ก็ตามน้ำหนักทั้งไม้มันเบาก็ตามแต่ว่าน้ำหนักมันหน่วงลงหัวค่อนข้างเยอะสักพักหนึ่งผมจะมือตกเร็วมากเลยนะครับซึ่งถ้าเทียบกับ 100ZZ แล้วนะครับคือผมมีตัวYonex 100ZZ ตัว 4U นะครับ คือผมยังรู้สึกว่าตัวเนี้ย หัวมันหน่วงกว่า 100ZZ อีกนะครับผมรู้สึกว่าหัวมันหน่วงกว่า 100ZZ ลงไปอีกอะเวลาผมเล่นแล้วรู้สึกว่าแบบต้องคอยเตือนตัวเองให้ยกไม้เอาไว้อะเพราะว่า สักพักหนึ่งไอ้ตัวเนี้ยไม้จะตกทันทีเลยนะครับซึ่งอันเนี้ยจะใช้คำว่าเหมือนเป็นข้อเสียก็ได้ครับเหมือนเป็นข้อเสียหลักๆที่ผมเจอมัน2อันนี้นะครับทีนี้พอมาเรื่องของ ข้อดีบ้างนะครับคือ ตัวเนี้ย ก้านมันค่อนข้างดีดนะครับแล้วบวกกับความที่sweet spot มันแคบนะครับผมก็จะนิยามมันว่าเป็นไม้ที่ติด critical ได้ง่ายนะครับแล้วพอ คือมันเหมือนเล่นเกมอะครับไม้เนี้ยมันจะมีบางครั้งที่ถ้าสมมุติว่าเราตีเต็มอะ แล้วเราตีเข้า sweet spot อะแล้วด้วยความแรงประมาณหนึ่งอะที่ก้านมันทำงานแล้วนะครับไม้เนี่ยจะติด critical ทันทีเลยครับซึ่งมันเกิดกับผมค่อนข้างบ่อยแต่อย่างที่บอกว่าด้วยความที่ มันจะเกิดต่อเมื่อเราเล่นไม้นี้เยอะๆครับหรือถ้าสมมุติว่าคุณเป็นคนที่มีทักษะดีและตีแม่นลูกเนี่ยถ้าคุณสามารถทำให้มันเกิดทุกลูกได้ผมจะบอกว่าไม้เนี้ย น่ากลัวมากๆเลยนะครับคืออย่างเวลาลูกตบเนี่ยเอาลูกตบเลยก็ได้ครับ การตบอ่ะมันจะต้องคือมันจะเป็นไม้ที่พอมันหัวหน่วงปั๊บเนี่ยมันก็คือเราก็ต้อง ถึงลูกไวๆเซตเท้าดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณได้เซตเท้าแล้วก็ตบแบบจังๆเลยเนี่ยตั้งตบแล้วก็เต็ม sweet spot เลยเนี่ยครับแล้วต้องบอกว่าด้วยความที่ก้านอ่ะมันต่อให้มันเขียนว่าเป็นก้านไม่แข็งมากแต่สำหรับผมมันก็ค่อนไปทางแข็งพอสมควรเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีข้อมือที่ดีแล้วก็มี swing rate ที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรที่ทำให้ก้านมันทำงานนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติ2อย่างเนี้ยมันรวมกันเมื่อไหร่อ่ะก็คือ สวิงเร็วพอสมควรกับ ลูกโดนจุดดีโดน sweet spot เนี่ย ไม้ตัวเนี้ยสำหรับผมว่าเป็นไม้ที่ตบหนักอันดับต้นๆเท่าที่ผมเคยเล่นมาเลยนะครับแต่อย่างที่บอกว่ามันมีเงื่อนไขคือต้องตบโดนให้เต็มนะครับถ้าสมมุติว่าตบโดนไม่เต็มเนี่ยโอเคลูกมันออกไปเหมือนกันแต่มันจะไม่ได้ออกไปเหมือนลูกที่โดนเต็มครับซึ่งอันเนี้ยรู้สึก ผมใช้ไม้เนี้ยผมรู้สึกได้ค่อนข้างบ่อยนะครับมันเกิดกับลูกเซฟหรือว่าอย่างลูกแก้แบ็คแฮนด์ด้วยนะครับ อย่างบางทีเนี่ยรู้สึกเลยว่าถ้าสมมุติว่าโดนดีเนี่ยโป้งบางทีเกือบออกหลังเลยนะครับทั้งที่ออกแรงน้อยมากแต่กับบางทีพอมันโดนไม่ดีปรากฏว่าลูกมันไปแค่นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งไม้เนี้ยเป็นไม้ที่ถ้าถามผมอ่ะมันเป็นไม้ที่ค่อนข้าง demanding นิดนึงก็คือ ถ้าว่าง่ายๆก็คือผมว่ามือใหม่อ่ะ จะเล่นมันยากหน่อยหรือถ้าเล่นมันไม่เยอะพอนะครับอย่างเช่นเล่นไม้แล้วเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาโดยเฉพาะอย่างผมเนี่ยที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ย ไม้เนี่ยจะจับ feel ยากนะครับเวลาเอามาเล่นแต่ละทีเนี่ยจะจับ feel ยากแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเล่นมันได้เนี่ยแล้วก็ control มันได้เนี่ย ผมใช้คำว่ามันเป็นไม้ที่ติด critical บ่อยสุดๆ จริงๆนะครับ แล้วเวลาแบบเราตบแล้วติด cri เปี้ยงเนี่ย ผมว่ามันตบหนักมากจิกมากนะครับ ด้วยการที่หน้าไม้มันมีน้ำหนัก แล้วก็ sweet spot แคบก็จริง แต่ผมว่าก้านมันดีสุดๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ Axforce 90 นะครับ ซึ่งทีเนี้ยผมก็จะสลับกลับมาพูด เปรียบเทียบกับ Halbertech 9000 บ้างนะครับ พอดีไป Axforce 90 ซะยาวเลย คือสำหรับผมเนี่ย Halbertech 9000 อ่ะ จะเป็นไม้ที่ค่อนข้างจะมาขั้วตรงข้ามกับ Axforce 90 นะครับ คือสำหรับผมอ่ะ ผมหยิบ Halbertech 9000 มาผมตีได้ตลอดนะครับ บางคนอาจจะบอกว่ามันก้านค่อนข้างแข็งหรือยังไงก็ตามเนี่ยสำหรับผมผมว่าก้านมันไม่แข็งนะครับ ด้วยตามสเปคเห็นบางคนบอกว่าเจ้าตัว Halbertech มันอาจจะแข็งกว่า 90 New ด้วยซ้ำแต่สำหรับผมผมว่ามันพอๆกันนะครับ มันบวกลบกันไม่มากนะครับ แต่ว่าเรื่องความตีง่ายเนี่ย เรื่องความที่หยิบออกมาแล้วตีได้เลยเนี่ย ผมยืนยันว่า Halbertech อะสำหรับผมคือดีกว่าเยอะนะครับ อย่างถ้าสมมุติว่าผม ไม่รู้จะเล่นไม้ไหน หรือสภาพร่างกายมาแบบไม่ได้โอเค ตั้งใจจะมาตีออกกำลังกายเฉยๆอย่างเงี้ย Halbertech 9000 อ่ะ มันเหมาะกว่า Axforce 90 สำหรับผมเยอะมากเลยนะครับ Axforce 90 นี่ต้องเป็นแนวที่แบบร่างกายดีๆ แล้วก็ ค่อนข้างแข็งแรงและแม่นลูกครับ แต่ว่าถ้าจะตีเล่นๆ ตีสนุกๆ ตีขำๆมาผมว่า Halbertech 9000 ตีง่ายกว่าเยอะมากๆครับ คือ Halbertech 9000 สำหรับผมเป็นไม้ที่ performance ออกมาดีทุกลูกนะครับ คือจะไม่ได้เด่นไปด้านใดด้านหนึ่ง แต่ performance มันออกมาดีทุกลูกครับ คือ ผมยกตัวอย่างเช่นลูกตบอ่ะ ผมเคยใช้ไม้ตัวเนี้ย ไปเล่นที่ก๊วนอ่ะ แล้วมีน้องถึงขั้นหันมาถามเลยว่าแบบพี่ใช้ไม้อะไรทำไมวันนี้พี่ตบดูแรงจังอะไรอย่างเงี้ย วันนั้นผมก็ไม่ค่อยรู้ตัวหรอกครับว่าแบบวันนั้นตบแรงเหรออะไรเงี้ย ซึ่งมันก็เกิดขึ้นกับ Halbertech 9000 นะครับ ส่วนลูกอื่นๆนะครับ อย่างลูกรับหรือลูกอะไรอย่างเงี้ย คือผมเล่น Halbertech 9000 อ่ะ ผมจะรู้สึกว่ามัน friendly กว่ามากเวลาผมยกไม้อ่ะ สมมติว่าเล่นแล้วก็ตั้งไม้รอเนี่ย คือ Halbertech 9000 อ่ะ จะรู้สึกว่ายกไม้ง่ายกว่าเยอะ หัวไม่หน่วง ผมจะไม่ค่อยมือตกเท่าไหร่ เพราะว่าด้วยความที่น้ำหนักมันไม่ได้ตกหัวขนาด 90 New นะครับ ผมก็จะถือไม้ขึ้นมาได้ค่อนข้างสูงกว่ายกไม้ยืนได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรื่อง ก้านอ่ะ ผมรู้สึกว่าก้านมันดีดพอๆกันเลยนะครับสำหรับผมผมรู้สึกว่าก้านมันดีดพอๆกัน ถ้าสมมุติว่าใช้ swing rate ที่ทำให้ก้านมันทำงานได้เนี่ย ผมอยากจะบอกว่าHalbertech 9000 เนี่ย มันก็ตบหนักไม่ได้แพ้ 90 New หรอกครับ แต่ยังไงไง 90 New เนี่ย ถ้าโดน sweet spot จริงๆ และด้วยน้ำหนักไม้เนี่ย มันตบหนักกว่าครับ แต่ motion ในการตีของไม้ทั้งสองอันเนี้ย มันจะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ คืออย่างถ้าสมมุติว่าผมใช้เจ้าตัว Halbertech 9000 เนี่ย ผมจะใช้วิธีเคาะเคาะลูกซะมากกว่า แล้วก็จะออกลูกด้วยข้อมืออย่างเวลาผมตบผมก็จะแบบเหมือนตบฟับลงมาด้วยข้อมืออะไรอย่างเงี้ย ในขณะที่เจ้าตัว 90 New เนี่ย ผมจะออกแนวเหมือนแบบ ทิ้งทั้งไหล่อะครับ อย่างเวลาตบผมจะตบทั้งไหล่เลยอะไรอย่างเงี้ย เวลาออกลูกก็จะแบบสวิงกว้างๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ขณะที่เจ้า Halbertech เนี่ย Halbertech 9000 เนี่ย ผมออกแบบเคาะๆได้นะครับ ไอเนี้ยผมรู้สึกว่าด้วยความที่น้ำหนักหัวมันเยอะเยอะประมาณเนี้ย ข้อมือผมจะเริ่มไม่ค่อยไหวละ คือผมจะออกลูกด้วยการแบบใช้ข้อมือดีดไม่ค่อยไหวละ ผมจะต้องแบบสวิงไปทั้งแขนหรือว่าไปทั้งไหล่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในขณะที่ Halbertech 9000 น่ะ ด้วยตามสเปคบางคนบอกว่าหัวมันค่อนข้างหนักแล้วนะครับ แต่สำหรับผมถ้าเทียบกันผมว่ามันไม่หนัก มันยังเป็นไม้ที่ผมสามารถออกลูกด้วยข้อมือเฉยๆได้ครับ เพราะฉะนั้นพอออกลูกด้วยข้อมือเฉยๆปั๊บสไตล์การเล่นน่ะผมก็จะต่างกันไปนะครับ อย่างถ้าผมเล่น 90 New เนี่ยผมจะออกแนวโป้งปังโป้งป้างหน่อยอย่างเงี้ยครับ สวิงกว้างๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เวลาเล่นต้องตั้งใจกว่ามาก ในขณะที่ Halbertech 9000 น่ะผมไม่จำเป็นต้องตั้งใจเท่าไหร่ก็คือ ยืนตั้งไม้รอไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เวลาดีดก็คือเคาะๆไปได้ แล้วก็ก้านมันดีดก้านมันเด้งมากเลยนะครับ คือผมว่า2ตัวเนี้ย มันมีข้อเด่น ถ้าถามผมข้อเด่นมันอยู่ที่ก้านนะครับ ก้านมันดีดเด้งมากครับ อย่างเวลาเราจะเคาะไปข้างหลังเนี่ย เคาะไปท้ายคอร์ดหรืออะไรเนี่ย ก้านมันช่วยค่อนข้างเยอะนะครับ แต่อย่างที่บอกว่าเงื่อนไขมันคือ swing rate ต้องสูง พูดง่ายๆก็คือต้องมีข้อมือที่ดีพอที่จะทำให้ก้านมันทำงานนะครับ ถ้าคุณออกลูกด้วยความเร็วประมาณหนึ่งที่ก้านมันทำงานอ่ะ คุณจะรู้สึกเลยว่าก้านมันดีดสุดๆเลยครับ ดีดเด้งมาก อันนี้มันสามารถดีดไปหลังดีดซ้ายดีดขวาได้สบายๆเลยนะครับ แต่อย่างที่เล่าไปที่กล่าวไปก็คือผมว่า Halbertech 9000 น่ะมันเป็นไม้ที่เล่นง่ายกว่ากันเยอะเลยครับ แต่ทีเนี้ยมันจะมีข้อเสียนิดนึงก็คือผมจะรู้สึกว่ามันเป็นไม้ที่ติดหวิวๆอ่ะ อย่าง ผมจะรู้สึกว่ามันเป็นไม้ที่มันไม่ค่อยสะเทือนกลับมาที่มือ ซึ่งผมจะใช้คำว่าหวิวๆกับ Halbertech 9000 ตลอด เช่น เวลาผมออกลูกแบบลูกเซฟอะลูกเซฟเต็มวงเลยโป้งอะผมก็จะรู้สึกมันหวิวๆหรือผมตบไปเต็มที่เลยผมก็จะรู้สึกหวิวๆเหมือนมันไม่ค่อยสะท้านมาที่มือนะครับซึ่ง มันอาจจะเป็นข้อดีก็ได้เพราะว่าก้านมันนุ่มมากแล้วมันไม่ค่อยสะท้านกับที่ข้อมืออะไรอย่างเงี้ยนะครับทีเนี้ยพอคำว่ารู้สึกหวิวๆของผมเนี่ยตอนแรกๆที่ผมได้ไม้นี้มาผมรู้สึกอย่างแรกเลยคือไม้เนี้ยมันหวิวเหมือนออกลูกไปไม่มีแรงอะครับแต่ ต้องคอยดูลูกอะนะครับสำหรับผมอะเวลาผมใช้ Halbertech 9000 ตอนที่ยังไม่ชินเนี่ยผมรู้สึกว่าผมต้องคอยดูลูกตลอดว่า ลูกนี้มันออกไปดีไหมนะครับคือด้วยความที่ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาพยายามทำไม้มาให้มันแบบละมุนซอฟต์มือขนาดเนี้ย มันก็จะกลายเป็นข้อเสียแรกๆของผมเพราะว่าผมก็จะมาจากสาย Yonex ที่จะเป็นแบบสายดิบเถื่อนนิดนึงนะครับเวลาตีมันกระแทกกระทันอะพอมาจับไอ้ตัวนี้แรกๆอะรู้สึกว่าการออกลูกทีมันต้องคอยดูผลงานนะครับอย่างถ้า Yonex เนี่ยมันรู้ตั้งแต่ ไม้กระทบลูกแล้วโป้งลูกนี้แน่นอะไรอย่างเงี้ยโป้งลูกนี้แน่นอะไรเงี้ยโป้งลูกนี้ไม่เต็มอะไรเงี้ย Yonex อะผมว่ารู้แต่เจ้า Halbertech ตัวเนี้ย แรกๆผมมีปัญหานี้เลยว่า อันนี้ลูกนี้ดีไหม ลูกนี้โดนเต็มไหมลูกนี้แน่นไหมอะไรเงี้ยครับเพราะว่า feel มันนุ่มไปหมดเลยมันจะรู้สึกหวิวไปหมดเลยแต่ผลงานออกมาเนี่ยต้องคอยดูเช่นลูกนี้ออกมาดีก็รู้สึกอย่างเงี้ย ลูกนี้ออกมาไม่เต็มหน้าไม้มันก็รู้สึกอย่างเงี้ยครับซึ่ง ผมว่าบางคนก็อาจจะชอบ feel นี้นะครับแต่อย่างสำหรับผมตอนแรกผมว่าผมไม่ชอบ feel นี้นะผมเกือบ ก้าวผ่าน feel นี้ไม่ได้ด้วยนะครับเพราะผมรู้สึกว่า มันเล่นไม่สนุกอันเนี้ยคือข้อเสียสำหรับผมนะครับผมว่ามันเป็นข้อเสียตรงนี้ เวลาตีอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันหวิวทุกลูกเลยครับรู้สึกว่ามันนิ่มเกินง่ายเกินทุกลูกอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งความรู้สึกอันเนี้ยมันจะส่งผลมาที่การเล่นบางลูกของผมเช่น ลูกตัด หรือว่าลูกหยอดอะไรอย่างเงี้ยครับคือผมจะรู้สึกว่าลูกตัดอ่ะมัน control ยากเพราะความหวิวมันนี่แหละมันจะรู้สึกว่าแบบต้อง control ประมาณเนี้ยต้องใช้ความรู้สึกพอสมควรแต่ขณะที่ไม้อื่นมันจะรู้สึกว่าไม้มันทิ้งหัวปั๊บมันใช้น้ำหนักประมาณนี้มันตัดง่ายผมว่า Halbertech เนี่ยต้องใช้ความเคยชินกับความหวิวตรงนี้นิดนึงหรือลูกหยอดด้วยครับบางทีอย่าง Yonex เนี่ยย้อนกลับไป Yonex นิดนึงมันจะมีความดิบเถื่อนที่ตัวไม้อะ ถ้าสมมุติว่าเราหยอดแบบนิ่มๆเนียนๆเนี่ยเราจะรู้สึกแต่ถ้าบางทีเราเผลอหยอดไม่ดีลูกโด่งเนี่ยมันก็รู้สึกตั้งแต่ ตอนออกจากไม้แล้วครับเจ้าตัว Halbertech เนี่ย ผมติดเรื่องนี้เลยว่าเวลาหยอดผมไม่ค่อยรู้ว่ามันหยอดลูกนี้หยอดดีไม่ดีต้องคอยดูผลงานอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็คือข้อเสียนะครับสำหรับบางท่านอาจจะรู้สึกเหมือนกันบางท่านอาจจะไม่รู้สึกเหมือนกันนะครับแต่ว่า มันก็เป็นข้อดีไปในตัวเพราะว่ามันเป็นไม้ที่ friendly มาก สำหรับผมนะผมว่ามันเป็นไม้ที่ friendly มากเล่นได้ทุก condition แล้วก็ ผมว่าเป็นไม้ที่เล่นได้มีความสุขที่สุดแล้วครับแต่ถ้าจะซีเรียสเรื่องผลงานก็ ถ้าถามว่าได้มันก็ได้นะครับแต่ว่าสำหรับผมอะถ้าผมอยากจะซีเรียสเรื่องผลงานอะผมก็จะไม่ได้เน้นไม้นี้สักเท่าไหร่เพราะผมรู้สึกว่ามัน friendly ไปไม่ได้หมายความว่ามันทำไม่ได้นะครับแต่ว่า มันจะไม่ได้มันดิบเถื่อนอะมันจะเป็นไม้ที่รู้สึกว่าตีง่ายละมุนไปหมดเลยนะครับนุ่มมือไปหมดนะครับ แต่ผลงานที่ออกมาผมว่าถ้าสมมุติเต็ม10อะผมให้ 8.5 ถึง 9 ในทุกลูกเลยนะครับไม่ได้มีลูกไหนที่ drop เลยอะลูกเซฟลูกตบลูกตัดลูกอะไรก็ตามเนี่ยผลงานที่ออกมามันดีหมดเลยนะครับติดอยู่นิดนึงก็คือ มันจะไม่ได้ feel ที่มือเพราะว่าเราจะไม่รู้ว่าลูกนี้ดีไม่ดีนะครับย้อนกลับมาที่ เจ้า Axforce 90New เนี่ยครับอันนี้รู้แน่นอนครับ ตอนที่ติด Critical อ่ะเต็มหน้าไม้โป้งเนี่ย โอ้ยรู้สึกเลยนะครับในขณะที่แบบถ้าตีอ่ะแล้วรู้สึกไม่เต็มหน้าไม้ก็รู้สึกนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นจุดที่ต่างกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ2ไม้นี้เพราะฉะนั้น ผมก็จะสรุป ก่อนจบคร่าวๆก็ประมาณว่า ผมว่าเจ้าตัว Axforce 90New เนี่ยมันเป็นไม้ที่ค่อนข้าง demanding นะครับมันเป็นไม้ที่ค่อนข้างเลือกผู้เล่นแล้วก็ ถ้าสำหรับผมเลยอ่ะถ้าผมใช้ Axforce 90New เนี่ยผมจะถูกบังคับห้ามเปลี่ยนไม้นะครับถ้าเปลี่ยนไม้ไปเปลี่ยนไม้มา ผมจะมีปัญหากับการใช้ไม้นี้ค่อนข้างมากนะครับ คือผลงานมันจะค่อนข้างแกว่ง แต่ว่าพอเล่นไปแล้วเนี่ยต้องรอเกมที่ 3 เกมที่ 4 หรือว่าเล่นไปวันที่ 2 วันที่ 3 เนี่ยถึงจะเริ่มจับ feel ได้นะครับ แล้วก็ไม้เนี่ยสำหรับผมผมว่า 5U อ่ะ ก็เหนื่อยแล้วนะครับ คือผมไม่เคยลองตัว 4U ของตัวนี้นะครับ แต่สำหรับผมผมว่าน้ำหนักมันตกหัวค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับผมผมว่า 5U นี่ก็ค่อนข้างเหนื่อย เวลาเล่นก็เหนื่อยแล้ว แล้วก็น้ำหนักที่ได้จากการตบเนี่ยผมว่ามันโอเคแล้วนะครับ ผมว่าสำหรับผมเอาแค่ตัวผมเลยเนี่ย ผมว่าผมคงไม่ต้องลงไปถึง 4U นะครับ เพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้ในขณะที่Halbertech 9000 น่ะ ผมรู้สึกว่าเป็นไม้ที่ ผมใช้คำว่าผมเอาไปทุกครั้งอะผมมี Halbertech 9000 อ่ะติดกระเป๋าไปทุกครั้งอะครับเป็นไม้ที่ผมพกไปแล้วอุ่นใจมาก เพราะว่าไม่ว่าจะสภาพไหนผมตีมันได้ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะ วันไหนเหนื่อยล้าหรือว่าวันไหนแข็งแรง หรือว่าจะเล่นแบบไหนก็ตามเนี่ยผมว่า Halbertech 9000 นะเหมาะมากครับ จริงๆ ผมว่าเป็นไม้ที่ควรมีติดกระเป๋าสุดๆนะครับ คือ นุ่มมาก แล้วก็ save ร่างกายมากๆ แล้วสำหรับผมอะ ผมว่ามันเป็นไม้ที่ตีง่ายมากนะครับ บางท่านอาจจะบอกว่าเป็นไม้ที่ไม่ได้ตีง่าย อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆ แต่สำหรับผมอะ ผมว่า Halbertech 9000 ตีง่ายมากนะครับ หน้าไม้มันใหญ่กว่านะครับในนี้อาจจะมองไม่เห็น แต่ว่าหน้าไม้มันจะใหญ่กว่า Axforce 90New แล้วก็ Sweet Spot มันจะกว้างกว่ากันเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตี ลูกที่ออกไปอ่ะตีโดนเต็มโดนไม่เต็มเนี่ยผลงานจะไม่ต่างกันมาก Axforce 90New เนี่ยจะต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็สำหรับผมคือก้านนุ่มมากนะครับ ข้อเสียมีอยู่อย่างเดียวคือมันจะติดวิววิวเนี่ยแหละครับ คือเวลาตีเนี่ยอาจจะไม่ชินกับมัน เพราะว่าผมว่า มันไม่ค่อยมีไม้ไหนที่มีความรู้สึกประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาตีเนี่ยแรก ๆ อาจจะต้องดูผลงานนิดนึง เช่นว่าลูกนี้เต็มไหมอะไรอย่างเงี้ย ลูกนี้แป๊กไหมอะไรเงี้ย เพราะผมจะรู้สึกว่าแบบหน้าไม้มันหวิวทุกลูก แล้วเวลาImpact อะเวลาหน้าไม้มัน Impact ลูกอะครับ มันนุ่มซะจนมันเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียในเวลาเดียวกันอะผมรู้สึกว่าพอมันนุ่มเนี่ยมันก็ทำให้control ยาก แล้วมันก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องออกแรงมากหรือว่าน้อยกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะมันเล่นนุ่มไปซะทุกลูกเลยนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติคุณชอบ feel นั้นอะผมรู้สึกว่ามันน่าจะมีไม้เนี้ย ไม้เดียวนี่แหละที่ให้คุณเรื่องนี้ได้เรื่องความนุ่มความอะไรขนาดเนี้ย ผมว่ามันนุ่มจนเกือบจะเป็นข้อเสียไปแล้วนะครับสำหรับผมอะแต่เวลาผมเล่นไม้เนี้ยเรื่อยๆผมก็จะไปเล่นไม้อื่นไม่ได้เลยเพราะรู้สึกว่าไม้อื่นมันค่อนข้างกระแทกกระทันนะครับแล้วก็ตามที่แจ้งไปเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว 4U นะครับ Halbertech 9000 4U เนี่ยจะเป็นไม้ที่ผมเอาติดกระเป๋าไปด้วยตลอดนะครับ ไม่ว่าผมจะตีที่ไหนหรือจะไปตีกับใครเนี่ย ผมจะต้องมีไม้ตัวนี้ไว้ค่อนข้างอุ่นใจนะครับ Axforce 90 เนี่ยถ้าสมมติมีไม้เดียวไม่ค่อยอุ่นใจนะครับ อย่างถ้าสมมติวันไหนผมร่างกายไม่ดีเนี่ย ผมเอาตัวนี้ไปมันก็ไม่อุ่นใจ แต่ Halbertech 9000 เอาไปไหนอุ่นใจแน่นอนครับ คือตีได้ ทุกที่ออกได้ทุกลูกแน่นอนครับ แล้วก็ สำหรับผมผมถือว่าก้านไม่แข็งจน friendly กับร่างกายมากๆครับ คือผมตีประมาณสัปดาห์ละ 2 ครั้ง 3 ครั้งโดยประมาณนะครับอย่างเยอะๆอาจจะเป็นสัปดาห์ละ 4 ครั้งเนี่ย คือไอตัว Halbertech 9000 เนี่ย ผมไม่เคยกลับมาแล้วล้าเลยครับ ผมจะรู้สึกว่าเออโอเคอะไรอย่างเงี้ย ในขณะที่ไม้อื่นอ่ะสามารถสร้างความล้าให้ผมได้ เช่นบางทีล้าข้อมือล้าหัวไหล่ล้าข้อศอกอะไรเงี้ยครับ Halbertech 9000 นี่ ผมว่า friendly มากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวเปรียบเทียบ 2 ไม้นี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะต้องไปตีมาให้เยอะกว่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะเอาไม้อันอื่นมา เปรียบเทียบให้ฟังเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณมากที่ติดตามฟังติดตามชมมาถึงตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ